สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้เรามาผจญภัยสำรวจ แม่น้ำ Yenisei ทางด้านไซบีเรีย ของอาร์กติกนะครับ เข้ามาในแม่น้ำเนี่ย เพราะว่าเราต้องมีค่า ฝาน้ำแข็ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ค่าโมเมนตัม หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เรามาผสมผสาน ทำได้พอดีเลยครับ ใส่ ตัว นาเวลนะ ตัวชนเรือนะครับที่เป็น รูปวาฬ ที่มีเขานะครับ ติดเข้าไปในเรือปั๊บโอใช้ได้แล้วก็ติดธงที่เพิ่มทั้งค่า ice breaking seaworthiness แล้วก็ ค่าโมเมนตัมนะครับ โอเคแม่น้ำ Yenisei ครับ มาดูพร้อมกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมสำรวจจาก ปากแม่น้ำนะครับ ซึ่ง ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคำว่าไล่ลงไปในที่หมายความไล่จากปากแม่น้ำนะครับ <laughs> ผมเคยเจอท่านผู้ชมบางบางท่านที่เข้าใจผิดดูในคลิปสั้นแล้ว บอกว่าผมพูดผิด <laughs> ผมคำว่าไล่ในในที่นี้หมายถึงว่าผม เล่นเรือไปตามลำดับจากปากแม่น้ำเข้าไปนะครับนี่ ปากแม่น้ำก็คือแม่น้ำ Yenisei ก็คือ มันจะมีอ่าวคาร่าครับแล้วก็เข้าไปข้างใน ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวอันดับห้าของโลกนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการถ่ายเทน้ำจากภูมิภาคไซบีเรียลงสู่ มหาสมุทร อาร์กติกนะครับ โอเคดูดิดูมีอะไรเนี่ยมีหมู่บ้านมีเมืองไหมเนี่ย ดูแผนที่โลกไปด้วยนะครับนี่ไล่ลงโอมีเจออะไรด้วยอ้าวเต้นเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอเมืองเหรอเจอเมืองเจอเมืองจริงๆด้วยครับ เมืองนี้ไม่เคยเจอเลยมามาเปิดเมืองอ่าเมืองใหม่เลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปสุดๆก่อนนะขอขอลงลงไปสุดๆก่อนครับ แล้วมันก็เป็นการเคลียร์แผนที่ไปนะครับ อ่าเอาเคลียร์ได้เท่านี้นะ เคลียร์ได้เท่านี้อืมไม่เลยไม่ลงไปมากกว่านี้ข้างในข้างในก็คือมองโกเลียนะครับ <laughs> ดินแดนมองโกเลีย แล้วก็ไล่ไล่ลงไปถึง มหาสมุทรอาร์กติกนะครับโอ เค เอ๊ะขอขอขอดูว่าในนี้มันเป็นดินแดนใหม่ไหมใช้ถุงนอนระดับ A จ้าเนียดิกสันอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เอาละเจอเมืองแล้ว เมืองอะไรเอ่ย ก็หยุดหยุดโอเค เอามาในเมือง หมู่บ้าน หมู่บ้านดูซิหมู่บ้านอะไร หมู่บ้าน Ket หมู่บ้านแคท เออ เออมีนกด้วยอ่ะ มีนกด้วย นกอะไรเนี่ย Western swamphen เหรอ นก swamphen ตะวันตกครับ เออ เป็นนกสีฟ้าที่ชอบวิ่งและว่ายน้ำ มันไม่มีประสิทธิภาพในการบินหรือ การล่องล่อนลง นกเหล่านี้มีลำดับขั้นความโดดเด่น โดยตัวเมีย ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดจะอยู่ด้านบน เออ เป็นพฤติกรรมมันเหรอ เราลองสำรวจดูนะครับ Bartering ได้อะไรบ้าง อ่า มีอาหารด้วย เหลือน้อยเลยเนี่ย อืม อาหารนะครับ มีก้อนอะไรเนี่ย Ender Feather อืม เดี๋ยวมีอะไรเนี่ย อีกอันนึงคืออะไรเอ่ย โอ้ มีคนมาแลกเยอะนะครับ ไม่ยอมไม่ยอมให้เปิดดู อ๋อ ยากูเทน ม้ายากูเทน อ่า เป็นม้าปศุสัตว์นะเนี่ย เราก็แลกกันเลย โอเค มีที่แลกของกัน ผมก็ทำให้ค่า เอมิตี้ ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วถึงไปสำรวจได้ อ่า อันนี้เราไม่ต้องใช้แบบสูงสุดนะครับ เอาไว้จะไปแลกเปลี่ยนสินค้าจริงๆก็ค่อยทำ เอาละ เราลองสำรวจดูว่าจะ เจอนก swamphen หรือเปล่า <laughs> เราดูดูซิได้ไหมได้ไหม อ๋อ ยังไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร ใช้ผ้าพลังงานเขียวด้วยนะ ไอเนี้ย เจอแล้ว อ๋อ เป็นนกน้ำนี่นา แต่ว่าอักษร B ก็บังหัวมันพอดีเลย <laughs> เรามาดูรูปขยายกันนะครับ เออ ก็ นึกว่าจะเจอเมืองแต่แล้วมันมีอีกเมืองหนึ่ง ผมยังไม่เจอเมืองเมืองนึงอ่ะ ในใน Uncharted Waters Origin น่ะ มันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งต้องไป ลองค้นดูนะครับ นี่เล่นเล่นมาพอสมควรแล้ว ยังยังยังขาดไปเมืองที่สาบสูญนี่ยังไม่เจอ <laughs> เมืองไหนเนี่ยนึกว่าอยู่ในแม่น้ำซะอีก ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่นให้ชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ